โอ้โธ่ กินน้ำน้องดานี่แหละนี่ปลากับกระปู ทึกจะโต2 4 6 8ไอ้ พี่มือพันเพชรนี่เนาะจม น้องลาไปหา น้องไม้
คนหากินมีมานเด้
โอ้ย
มันเบา
ไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็พากัน แยกย้ายที่พักย้ายไปบอนใหม่ บอนนี่หมานเกินที่พักใหม่นะโอ้ คักเนาะอยู่นี่เนาะ มีฟืนมีหยังให้พร้อมเนาะพันเพชรเนาะ อ่ะปลามากับมานพร้อม คอปันคอชื่อน้ำคอจอนะ กับทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาตามรับชม Phranmai สบายดีตอนเช้าของวันที่1เป็นวันที่2นะวันที่2ที่พวกเราใช้ชีวิตอยู่ป่านะ ใช้ชีวิตกัน อยู่ป่ากัน5 คนยังบ่ได้มายังเมื่อคืนก็กินลูก กบลูกเขียดปู้กบน้อยเขียดน้อย น้องดาจนเขียดบ่กินฮอดข้าว
เจ้าเอาขีดเนี่ยประมาณนะ
หมานเขียดเนาะจะได้น้องดา สบายดีหนึ่งข่าวละ หนึ่งข่าวแต่เช้าแท้ มันเพชร ไปทางไหน
ขึ้นสันผู้ก่อน
ไปสันพูเนาะ
แม่น
ยางขึ้นน้ำคอยพูเนาะยางลืบขึ้นพูน
แม่นแม่น
ยางลืบขึ้นพูนแล้วเราจะปีกัน
ปีกัน ยางลงไปลงมัน
แม่น จะได้ไอ้รับพันดี
ฝันอยู่
พันอยู่
ฝันน้อย นอนน้อย
นกปิปริ้วตามแคมน้ำก็ได้ยิ่งไอ้นี่ แถวนี้เลยห้องปิปิ้วปิปิ้วล่ะ อ่ะกินกาแฟก่อนพ่อแม่น้องกินกาแฟแล้วออกไปนะ Phranmai ตัดอันบังข้าวดามมานะ ให้อันน้องดาเพิ่นอัน
เจ้าอยู่เจอ
ดามให้กิน ตัวนี้เพิ่นเอาข้าวใส่ละ น้องดาไปพุ่น ไปหาล่างนานี่เอาข้าวใส่มาปะอย่างนี้ ดามข้าวดามข้าว โอ้ยบังข้าวหลามแบบนี้มีเจียได้พอไหมน้องมีเจียอยู่ทางในนะแซ่บเจียก็กินไหลมันมีเจียแล้วก็บ่ติดบังบ่ติดหยังนะ ไปพันเพชรก่อนขึ้นไปเหนือพุ่นแหละ ห้อย พันเพชร ขึ้นเอากระรอกบ่
โอ้ อันนี้ได้หาสัญญาณ
หาสัญญาณหาลักสัญญาณเองบ่
หาลักสัญญาณละนี่
บ่ขึ้นต้นไม้แดงนี้ต้นใหญ่ๆพี่
เจ้าดีเนาะ
อยู่ป่าพุ่นดีก่อนบ่จัก
อย่าไปลงยิ่งเด้อ
โอ้ข้อยคิดว่านกอันนกเข้านกหยังข้อยยิงแหละ <laughs> ขึ้นไปหาสัญญาณพ่อแม่พี่น้องมันเพชรเอาขึ้นไปโหลดสัญญาณอัพสัญญาณลงคลิปนะ <laughs> โอ้ขึ้นไม้แดงนี่ขึ้นวัดพุ่นจิโย
งานดีโพด
มีแล้วสัญญาณ ไปต่อบัดนี้นะ ไปออกลาดเช้าพ่อแม่พี่น้องแยกกันกับ Phranmai นะ Phranmai ขึ้นทางนี้นะ ส่วนเฮานี่ไปทางทิศตะเวนออกนี่นะ นี่นะ ไปพุ่นแล้วก็อ้อมไป ภูกำนั่นนะจึงลาดลงไปหาเซ่พุ่นนะไกลเติบพ่อแม่พี่น้องไปลองเบิ่งนะว่าสิได้สมานหยัง คืนนี้ขึ้นมานี่ ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องมาฮอดแถวนี้นะ อยากมืดละ เดี๋ยวนี้นี่ใครแน่ บ่ทันค่ำทันมืดนะ มีแต่จีแดดออกแล้ว ตอนเช้านะ ลองเบิ่งสิได้สมานหยังนะ ว้าโตพ่อแม่พี่น้องเห็นกระรอกหมอนะเรียนลัดบ่ทันมัน ว้าโทษดิเรียนขึ้นมาแต่พุ่นนะ มาลัดแถวนี้ บ่เห็น ล่มเกินนะ ถ้าบ่ล่มน่าจะเห็นนะ อยู่แถวใดแล้วนะ ว้าไวอะดิ ตัวประมาณ 2-3 โลนะ ตัวใหญ่เติบ ว้าโธ่ เสียดายเสียดายพ่อแม่พี่น้อง เรียนไปทางไหนแล้ววะ มันเป็นป่าแล้วนี่ หายากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาลาดหายังบ่เห็น มันบ่เห็นมันไปพ่อพี่น้อง มันล่มแห้งกันเลยไปเห็นนะใบไม้เหน่งตลอด มีการเหน่งติ่งตลอดนะ มันขึ้นหัวเหนือพุ่นดอกจังไปเขาจะขึ้นไปเบื้องเหนือพุ่นนะ เบื้องเหนือเลยจึงเลาะลง เลาะลงหลุมพุ่นนะ โอ้เสียดายโคตรเสียดายเลย ไวขนาดนะ ไปต่อไปต่อขึ้นไปลัดมันผู้ช่วงเหนือพุ่นแหละขึ้นผู้เรื่อยๆนะพ่อแม่พี่น้องเขาเรียนขึ้นมาไกลเติบนะ ผู้น้อยนึงพุ่นนะ ฝากพุ่นทำอีเราว่าจะไปฝากพุ่นนะแต่เห็นกระหอกหมอเขาขึ้นมาหากระหอกหมอก่อนนะเขาขึ้นมาในไกลเติบละ ขึ้นไปหอดพุ่นแหละสันผู้เหนือพุ่นนะ จึงเลาะไปตามเปิ้นผู้จึงลงไปหลุม บางทีจีออมไปฝากนั่นจึงลงไปพุ่นคือเก่านะ ป้าเราเสียดายดิ ไปทางไหนล่ะ ใบอะไรนะพ่อพี่น้อง ซับลูกปืนเขาข้างบางนึงนี่ซับเขาอะไรป้าโช โคตรเสียดายเลย นะนกน้อยห้องเสียวๆทางนั้นมันไปหอดพุ่นหนูไปจักนะ ยางขึ้นมาจนจำหน้าฟ้านะพ่อพี่น้อง เขาจะเลาะไปตามนี่นะตามตะดิ่งหน้าฟ้านะ บางทีพ่อสัตว์ใหญ่ หรือพ่อกหอกหมอกหอกน้อยนะ นกทวงสัตว์ใหญ่มาจักพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ สะออนไม้แถวนี้นะ มีแต่ไม้ลำใหญ่ๆ ไม้แดงลำใหญ่ๆ นะ สูงอีกนะ นกทวงอยู่เทิง เฮาจะขึ้นไปเบิ่งนะ บักเทิงนะ ย่านมีสัตว์ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เสียงพรานโพพ่อแม่พี่น้อง อยู่ฟากพุ้นนะ ไป เฮาจะไปฟากนั้น ไปฟากพุ้นนะ ไกลเติบพ่อพี่น้อง ป้าโธ่พ่อแม่พี่น้อง สายน้ำใสขนาดนะ น้ำมันผุดออกมาจากหินนะ เห็นบ่ มันผุดออกมาจากหิน จากหินจากผานะ เทิงบ่มีนะ ผุดออกมาจากหั้นนะ อ่ะ กินน้ำก่อน กินน้ำจะไปต่อนะ เฮาสิเลาะลงตามนี้นะ ตามสายห้วยแล้วลงแล้วไปผากนั่นนะ ผ่านโพวังหนึ่งนี่นะ ป้าโธ่ มาบักดนๆ บักไกลๆ นะ ขึ้นมาบักสูงๆ บ่เห็นหยังพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ กินน้ำเลยจะไปต่อ กกหมากพ่อแม่พี่น้อง กกหมากต้นหมากนี่เป็นหมากนี่ โอ้ย ส่ำสิเอาแล้ว นกกระรอก กระรอกหมอ นกเป่านี่ โอ้ย ต้นใหญ่อะดี แต่บ่มีหมากนะ ห้วยเราเลยยังบ่เป็นนี่นะ กกใหญ่อะดีพ่อแม่พี่น้อง เลาะลงมาก็ยังบ่ทันเห็นหยังนะ ไกลเติบอันนี้นะ หมากอะ อยู่ป่าอยู่ดงคักอะดีแถวนี้นะ ผ่านโพทางนี้นะพ่อแม่พี่น้อง บางหนึ่งนี่นะ เฮาสิไปเบิ่งนะ ขึ้นไปเบิ่งเทิงนะ เป็นป่าหลงใหญ่ขนาดนะ กกไม้เป็น 10 ต้นแล้วนะ บ่เป็นหมากพ่อแม่พี่น้อง ไป ขึ้นไปเบิ่งเทิงพุ้น โอ้พ่อแม่พี่น้อง ฮอยกวางนี่นะ กวาง ไปประมาณ 3-4 วันนะไปทางนี้นะ อ้าโธ่ มาแต่หล่นนะยังบ่พอหยังนะ กวางนะกวางเหยียบไปนี่ พ่อนะแม่เนาะกวางเนาะ จะเอาแต่หางมันนะตัดเอาหางมันพ่อแม่พี่น้อง ตัดเอาหางไปกิน แห้งบ่ได้แนวกินปานนี้ หายากอหลีเนาะ ปลาโตพ่อแม่พี่น้อง หมูป่า หมูป่าตัวทอกนะหัวใหญ่ขนาดนะ ปลา นี่ มาแม่พวกเมื่อคืนนี่นะ นี่ แม่พวกคืนนี้พ่อแม่พี่น้องนี่นะ หมูป่าตัวทอก หมูป่าตัวเดียวพ่อแม่พี่น้อง มาแม่โบดก็ไปนะ ปลาตัวท้าทายขนาดพ่อแม่พี่น้องนะ ไปลึกขนาดนี้ ห้อยกระเจิงกระเจอมานะ ตัวเดียวพ่อแม่พี่น้องตัวเดียว ใหญ่ขนาดนี้นะ ปลาโต หัวใหญ่ขนาดนะ ไปทางใดเด้ ไปอาจจะนำไปทางนี้นะ นำไปทางนี้พ่อแม่พี่น้อง ลัดลง ไปหาทีมงานเลยนะ ปลาโตพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามีเสียมในขุดใดเลย คุยอุ่นนะหรือว่าอ่อนนะอ่อนนะ อ่อนหน่อไม้อันนี้ อ่อนไรนะอ่อนหน่อไม้ใด คุยมันนี่ ปลาโต อยู่นี่เลยพ่อแม่พี่น้องนี่ ถ้ามีเสียมขุดนี่โอ้ย เรียบร้อยเลย ไปต่อ ไม่หักทับพุทธพืชแถวนี้นะ เลาะเป็นเลาะพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่พ่อหยังป้าทุพูด Phranmai ขึ้นพุ่นแหละขึ้นชั้นพูดตัวนั้นแหละ เดี๋ยวเห็นพุ่นนะตะเวนออกนะ ขึ้นแล้วก็เลาะเบิร์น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 มาแล้วก็เลาะสื่อลงมานะ สื่อลงมานี่ยังอีกหล้นนะ ลงไปพุ่นจึงสัตว์ลงไปหาทีมงานอยู่เสียงนี่แหละ ป้าโตยังบ่เห็นยังพ่อยังนะ พ่อก็หมอตัวเดียวก็ยัง บ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งึดอะไรนะห้อยหมูป่ากับห้อยเก๋งห้อยกวางนะ หลายขนาดแต่มันปบขึ้นเหนือหมดล่ะ สงสัยมันขึ้นไปอยู่อันพุ่นแหละพุ่น ไปฝากฟูพุ่นน่ะมันแรงเขาจะไปฝากฟูฝั่งนั้นนะฝากฟูฝั่งนั้นมันตะดิ่งลงอีกนะ ไปพุ่นนะ ปาโถพ่อแม่พี่น้อง ทางที่เฮาลงจะลงไปปุ๊ บนแคบน้ำพุ่นนะทีมงานเราฝากนะ ยังไกลอะดีนะเฮาเบิ่งแนวนี้คือบ่ไกล ยังเป็น 2-3 กิโลพุ่น เฮาไปมื้อนี้สมควรอะดีนะ แต่บ่พอประมาณนะ แมลงเบิ่งแมลง แมลงจะมานบ่นะไป ลัดลงไปแล้วก็ไปพูดเลยหาทีมงานเลยนะปาโถ นี่ หอยหมูปลาตัวนี้ ใหญ่อะดีนี่ มันลงจะมาจากหอมโพนะ ปุ๊ ลงมาพี่นะ ปาโถนี่ ใหญ่อะดี ปุ๊ มันไปพุ่นนะ ปาโถชุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง เจอโตมันโถซ้ำงัวน้อยหรือควายน้อยพุ่นแหละ โอ้ทีมงานเฮ็ดหยังกินเด้
มาเอาหน่อไม้มาบ่มาแล้วจึงเอาหน่อไม้มา
จังไดจังได
มีหิวพร้อมมื้อนี้เนาะ
มีหิวพร้อม นี่
หิวหน่อไม้หิวข้าว
มันขึ้นแล้วว่ามันคนละแกงเลยนี่
โอ้ยจังไดหั่นน่ะ
มัน
มานะ
มี
ต้มเพียมันจะซื้อแล้วนี่
มายังไง
กันแน่เพียมันน่ะต้มเพียมันไว้
เพียยัง
คมอำลำ
อ้าโก้ยนี่อันเดียวกัน <laughs> มันเพชรจังได
ฮะ พุ่นอยู่เหอะพุ่น เอาขึ้นเหอะไว้เลย
ขึ้นเฮือเวลา อันวางข้าวหลามอ่ะ
เออ
อ้าโก้ย
<laughs> ได้หดหะมันได้
คอยเห็นกอกหมอนะค่อยแลนขึ้นไปลาดบ่อท่าน
อยู่ใช่
ปีกพันเพชรไปหน่อยนึงนะ พอดีกลางทางโลด
มัน ได้แล้วไปจากอันนั้น
แลนขึ้น
ได้แล้ว
มันใส่เกียร์มาก็ใส่เกียร์มาขึ้นลาดก้นขึ้นฮอดหน้าผา โอ้ข่อยไปไกลอะดีเลาะตามตริงไปฮอดพุ่นเทิงอัน ลงปีกลงมาเทิงอันบอนตูบห้างเขาเจ้าข่อยขึ้นพุ่นอีกตัดลงมาพี่
บ่เห็นมองใหม่
บ่เห็นหยัง
บ่เห็นมองใหม่
บ่มีบ่มี
บ่มีเท่านี้ป้ามองใหม่
โอ้โธ่ กินน้ำน้องดานี่แหละนี่ปลากับกระปู ทึกจักโต2 4 6 8 8โต
เกากระปู
เกากับกระปู
แต่ปู
ฮะ มันยังอันนั้นน่ะนกพันเฮียงยิงบ่
อืม
นกสไล
บ่เก็บเอาเก็บเอา
นกหยังหั่นน่ะ
อะไร
นกสไลเห็นตัวหนึงอยู่รูปอันตริงหน้าฟ้าโอ้ยเศร้าได้ข่อยว่า <laughs> อู้ยสั้นเป็นสั้นเจ้าเอาละบังข้าวหลามนี่
หันลงไปเก็บบ่
โอ้ยมาชีบัง
เมื่อซี่วางละโอ้เกินไปเลยบ่หิวข้าวแล้วนั่น อายเอาจากวางละอาย
แล้วกินน้ำเขาไปเรื่อยๆผู้ใด ปอกเขาก็แย่มา
ผู้ใดปอกแล้วแย่มา
งับไปเรื่อยๆ
แซ่บเนาะใส่ข้าวใหม่เนาะ ถึงว่าบ่มีอันมะพร้าวบ่มีน้ำตาลก็แซ่บ เบิ่งข้าวดาม ทางในจะเป็นเจีย นะ
มันห่อซ้ำกับแต้มเอาไว้พุ่นนะ
แม่นเลย
ห่อมึงนะนี่ก็ห้องมามู่นี่ป้านะ
แม่นละ นะ โอ้งามอันนี้บางข้าวหลาม หน่อไม้ก็แซ่บ Phranmai มักอันนี้แหละหน่อไม้แซ่บกินข้าวหลามก่อน ผมพ่อว่าเนื้อใหญ่ มักหน่อไม้ เฮ็ดเจียวปลาแดกเองโอ้ยแซ่บ
ฝืนใจเว้าเนี่ยบ่ได้แล้วเด้ มันฝืนใจแล้ว จะได้มันบ่ได้แล้วที่มาฝืนใจ
เฮ็ดหยังน้องลาหั่นน่ะ
เฮ็ดไม้ปิ้ง
ไม่ปิ้งเอาว่าปลาน่ะ
ปิ้งว่าปลานะ
ปลาโธ่ กินฝีมือน้องดา นะ เอ้ยอาหารกะ
มือน้องดา
แซ่บ
ต้มหน่อไม้
โคมาเฉพาะอันปลานี่กะ
ว้าแซ่บอยู่ได้เห็นว่า
ส่งกันคนนั้นเฮ็ดเวียกหรือเฮ็ดเลือดแปลงท่ามันค่อยมา มีน้องไผ่
พานเฮียง
สาว
จับนกตัวนึง มามามาไปพี่น้องมา
มาเลย
กินฝีมือน้องดา
มาเด้อมาเด้อ มีบ่เผ็ดนะ
มีหน่อไม้มีปลา
เชฟ
หน่อไม้ต้มหน่อไม้พี่มือ
ต้มหน่อไม้ ฝีมือพันเพชรนี่เนาะต้ม น้องลาไปหา หน่อไม้
คนหากินมีมานเด้
แม่นนะ เบิ่ง แต่พุ่นขึ้นมานี่คือจิหลายอย่างหลายอันเนื้อ บัดขึ้นไปตัวจริง มีแต่เห็นแต่ห้อย บ่เห็นกระโต
มันเบา
ไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็พากัน แยกย้ายที่พักย้ายไปบอนใหม่ บอนนี่หมานเกิน <laughs> มันต้องบาย้ายไปบอนที่ว่าเห็นแล้วก็
ประมาณตัวนี้
เห็นแล้วต้องไรอันนี้เห็นแล้วบ่ได้ พากัน ดึงแพตังแพยางเฮ็ดที่พักใหม่นะโอ้
ใครชื่อเครือยัง
คักเนาะอยู่นี่เนาะ มีฟืนมีหยังให้พร้อมเนาะพันเพชรเนาะ อ่ะ ปลามากับมานพร้อม คอปันคอซื้อน้ำข้าวเจ้านะอายเพิ่นซื้อมาปีงมาอัน ตัวนี้ต้มยำต้มสมนะตัวนั้นเฮ็ดก้อยเฮ็ดหยังปลาเพี้ยปลากำ
แต่ Phranmai คือสิกินได้เลย
จังได จังได๋เข้าไปเนาะ
แม่น
ขึ้นไปเนาะ ขึ้นไปมื้อแรกจึงมากินเฮานะ ให้น้องดากินก่อนต่อน้องดากินก่อน
หมดละ
โอ้
เข่งกัน
แต่ละคนก็ มัดปะแล้วนะ Phranmai น้องดา โถมาฮอดก็พากันกลางที่พักที่เช่าที่นอนนะ ของ Phranmai ของน้องดาของ Phranmai อายเพิ่นจะมัดนี่บ่อายมัดนี่
อันนี้ต่อซะพุ่นละ
ตอนเนาะแม่นละ
พอดิ่งเข่งกับว่าน้องดาเลย
แม่นละนี่เนาะ
แล้วน้องดาก็ปิ้นตีนมานี่เอาหัวมาพุ่น
แม่น หาขึ้นก่อนเด้อ Phranmai
เอามัด
อายเด้อ ไปหาสัตว์ปูสัตว์ป่าทางนี้เบิ่งสิมานบ่นะ อ่ะพ่อแม่พี่น้อง
สายยาวอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง
ไกลดอกสายยาว
FC ที่เข้ามาตามรับชมตั้งต้นจบ
ไม้แน่นพูดอก
ตอนแรกนี่ขึ้นพันเฮียงพันเฮียงขึ้นละขึ้นไปหาลมผู้สาวพันเฮียงนะ <laughs> ขึ้นไปก่อนละ อ่ะบ๊ายบาย